สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสาวเกาหลีเกาใจในเว็บส้มดำทั้งหมวยทั้งขาวจะมีใครกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ
อันดับที่5
ซันวอ95 สาว Korea คนแรกมากับน้องซันวอ95 หรือน้องซันวอง สาวเกาหลีผิวขาวหน้าตาจิ้มลิ้มหน้าโดนจิ้มคนนี้ ด้วยรูปร่างขนาดที่พอดี และหน้าอกไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป บอกเลยว่าโคตรดี คนนี้ขอไม่พูดอะไรมากต้องลองไปดูกันเองสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
อันดับที่4
มินะมูนสาว Korea คนต่อมาก็คือน้องมินะมูนสาวเกาหลีสไตล์บ้านๆให้อารมณ์แบบสาวเอเชียแท้ๆ เธอมีความน่ารักในแบบสาวเอเชียและมีเสน่ห์ อีกทั้งเธอยังมีรูปร่างที่เป็นแบบสาวอวบแบบพอดีพอดี ใครชอบแบบเนื้อนมไข่บอกเลยคนนี้ห้ามพลาด
อันดับที่3
อายุมิ อานิเมะ สาว Korea ตัวเล็กผิวแทนสุดแซ่บ สาว Korea คนนี้มาในรูปแบบอาหมวยอินเตอร์ เป็นสาวฮอตตามแบบฉบับ high school เลยก็ว่าได้ ด้วยความที่เธอมีหุ่นที่เซ็กซี่และแถมยังมีผิวแทน และขนาดหน้าอกที่พอดีกับตัวทำให้เธอเป็นที่นิยมอย่างมากในเว็บส้มดำ
อันดับที่2
ลีแชแดม สาว Korea คนต่อมาเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์นิยมแบบฉบับสาวเกาหลีแท้เลยก็ว่าได้ เธอทั้งขาว ทั้งสวย ทั้งหมวย และก็ทั้งเอ็กดีกรีของเธอนั้นก็ไม่ธรรมดา เป็นทั้งนักแสดง พิธีกร และดาราหนังเลดคนนี้ท้าให้ลองบอกเลยว่าเด็ดจริง
อันดับที่1
เอลเลบอกเลยว่าถ้าพูดถึงดาราหนังโป๊ชาวเกาหลี จะลืมน้องคนนี้ไปได้ยังไง น้องเอลเลสาวเกาหลีน่ารักแบบใสๆแต่บอกเลยว่าลีลาการแสดงของเธอนั้นไม่ใสแบบหน้าตาแน่นอน ทั้งหน้าตาที่เล้าอารมณ์ การแสดงที่เชื้อเชิญให้ท่านชายทั้งหลายล้วนแต่อยากทำร้ายตัวเองทั้งนั้น บอกเลยว่าดี ดีมากๆ บอกเลยว่าคนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Like กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ